อันนี้ก็เป็นจุดที่ขายดีเหมือนกันนะครับ พวกบล็อกช่องลมเนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบเหมือน feel คาเฟ่ที่ทั่วไปตอนนี้ลูกค้าก็จะเห็นกันเยอะ แล้วก็พวกผิวที่เราฉาบปูนไว้ครับ เราจะมีการแบบพ่น texture อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เรากำลังเอามาเล่นในงานสวนเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มแบบ texture ให้กับงานดูแบบดูมีมิติขึ้นมานะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมจุ้ย jindagarden นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไซต์งานที่โซนเตาปูนนะครับคอนเซปต์ของบ้านนี้ก็คือลูกค้าอยากได้สวนที่ใช้งานได้จริง กึ่งๆเป็นแบบ feel คาเฟ่นิดๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มมันที่โซนแรกเลยนะครับ โซนแรกเราอ่ะตั้งใจว่าโซนนี้มันเป็นโซนหลังบ้าน ก็เลยอยากได้ feel แบบว่าปลูกผักสวนครัว ดูปลูกผักสวนครัวจริงจังหน่อย แล้วก็มีถ้าสังเกตก็คือเราจะมีพวกบล็อกประสานสามารถปลูกผักได้ แล้วก็มีไม้ประธานเราก็เลือกใช้เป็นต้นสนฉัตรหนึ่งต้น เพื่อเอา feel แบบว่าให้มันเป็น feel คาเฟ่นิดๆนะครับ ไม้รั้วเราเลือกใช้เป็นต้นไทรเกาหลีก็คือดูเป็นกำแพงสีเขียวที่ดูสวยงาม แต่ว่าเราไม่ได้แบบปลูกจนทึบเกินไป เลือกความสูงที่ประมาณสองเมตรสองเมตรห้าสิบเพื่อแบบบังพรางสายตา เราด้วยครับ พวกกำแพงจะได้ดูแบบไม่ดู ดูแห้งเกินไป ดูแข็งเกินไป แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นโซนนี้ ตรงนี้จะเป็นโซนที่ลูกค้าสามารถใช้พื้นที่พวกทำกิจกรรมว่าตั้งโต๊ะ หรือว่าจะทำแบบปาร์ตี้อะไรเงี้ย โซนเนี้ยปิ้งย่างเนี้ยได้เลยจริงจังไปเลย แล้วก็จริงๆเราเราเพิ่ม pattern ของตัวการปูแผ่นเข้ามาด้วยนะครับ ก็สังเกตดูก็จะมีฟอร์มลายที่มันเหมือนเหมือนดอกโบตันดีไซเนอร์เราก็พยายามดีไซน์งานให้มันมีความแตกต่างของแต่ละบ้าน จะไม่ให้เหมือนกันมีเอกลักษณ์ของแต่ละบ้านไปนะครับ ถัดมาเป็นโซนตรงถ้าสังเกตเราจะทำเป็นเหมือนกระบะปลูกต้นไม้นะครับ ตั้งใจว่าตรงโซนเนี้ยจะมีต้นคือลูกค้าเขาไปดูต้น olive ไว้ ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะ ก็เลยคิดว่าโอเค zoning position ที่เหมาะก็คือน่าจะเป็นโซนตรงนี้อันนี้ก็เป็นจุดที่ขายดีเหมือนกันนะครับ พวกบล็อกช่องลมเนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบเหมือน feel คาเฟ่ที่ทั่วไปตอนนี้ลูกค้าก็จะเห็นกันเยอะ อีกอย่างก็คืออย่างหน้าร้านผมหน้าร้าน jindagarden Store ก็จะมีจำหน่ายอยู่ด้วย แล้วก็มีที่ก่อโชว์ไว้ด้วย ถ้าลูกค้าผ่านไปผ่านมาลองไปดูได้นะครับ อย่างกระบะตรงเนี้ยตั้งใจว่าจะมีแบบเป็นต้นไม้ feel แบบสวนกระบองเพชร เป็นสวนกรวด ส่วนพื้นที่ผมยืนอยู่ตอนนี้ยังไม่เสร็จ ตรงนี้เราจะทำเป็นพื้นเหมือนพื้นทรายล้าง ให้ดูแบบดูเรียบร้อย แล้วก็ maintenance ง่าย แล้วก็พวกผิวที่เราฉาบปูนไว้ครับ เราจะมีการแบบพ่น texture อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เรากำลังเอามาเล่นในงานสวนเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มแบบ texture ให้กับงานดูแบบดูมีมิติขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูสวยด้วย เดี๋ยวลองติดตามดูกันว่าจะเป็นยังไงในโซนนี้โจทย์ลูกค้าอีกจุดหนึ่งคือลูกค้าอยากได้โซนตรงกลางที่มองออกมาจากห้องนั่งเล่น ลูกค้าอยากได้แบบว่าเป็นโซนที่มองออก take view ออกมาแล้วเห็น เห็นน้ำเป็นอ่างน้ำเป็นน้ำผุดนะครับแต่ว่าเป็นไซส์ที่ใหญ่ใหญ่สุดที่เราเคยทำเลย เส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบ ก็จะเป็นอ่างใหญ่ไปเลยก็คือจะรับกับมุมโซนตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็พอมาถึงโซนหน้าบ้าน เราจะเลือกใช้เป็นถ้าต้นไม้ประธานจริงๆคือต้นมั่งมี แล้วก็มีต้นไม้รองลงมาเราจะใช้เป็นต้น silver oak ที่มีทำอีกอย่างหนึ่งที่ส่วนนี้จะ ใช้เยอะก็คือหิน เราใช้หินเป็นหินแกรนิตเขาเรียกว่าหินแกรนิต ไข่ไข่ไดโนเสาร์อ่ะ มันจะเป็นหินแกรนิตขาวทรงกลมๆแล้วก็เลือกใช้มาทำเหมือนทำเป็น เอ่อเหมือนกั้นกั้นมันคอดิน เพื่อไม่ให้ดินอ่ะไหลลงมาแล้วเราก็จะเริ่มปลูกต้นไม้โซนด้านในอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้ที่ ทีมงานกำลังปรับระดับพื้นอยู่เขาจะมีรายละเอียดนิดหน่อยตรงนี้เป็น pattern ขึ้นมา ก็จะตามดีไซน์กับที่ดีไซเนอร์เขาออกแบบเอาไว้นะครับแล้วก็จุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งของโซนบ้านหลังนี้เนาะด้วยตัวอาคารลูกค้าได้ปรับระดับตัวบ้านให้สูงกว่าพื้นถนนค่อนข้างเยอะ เฉลี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรฉะนั้นด้วยระยะ span ของพื้นที่มันแค่ประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรเอง ฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้มันจะต้องใช้งานได้จริงเราก็เลยเลือกใช้ การทำเป็นขั้นบันได เพื่อลดทอนพื้นที่ที่เป็นความชัน แล้วก็ต้องการให้พื้นที่โซนที่เราใช้งานได้เป็นพื้นที่สีเขียวอะเพิ่มมากขึ้นเป็นพื้นเป็นพื้นที่แฟลตสามารถลูกค้าสามารถแบบว่าตั้งโต๊ะหรือว่าเดินใช้งานโซนพื้นที่ area ตรงนี้ได้เลยแล้วก็โซนนี้ก็จะปูเป็นใช้เราใช้ศิลาในการปูทำ pattern นะครับแล้วก็โซนเนี้ยที่เป็นดินกองอยู่ตรงเนี้ยจะต้องเคลียร์ออกหมดเลยเพื่อทำให้พื้นที่ลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงแล้วก็ข้างบ้านข้างบ้านเราเลือกเป็นเหมือนปูแผ่นทรายล้างสลับเล่นดีไซน์เหมือนกันแล้วก็มีปลูกต้นไม้ระหว่างทางจะประมาณนี้ครับผม หน้างานนี้ก็จะประมาณนี้นะครับฝากคุณผู้ชมติดตาม เพจ jindagarden นะครับแล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียยังไงฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยนะครับ